สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเหล่านักแสดงสาวที่ไม่เพียงแค่มีความสวยสะกดใจ แต่ยังเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์สุดเซ็กซี่ที่ยากจะละสายตา พวกเธอไม่เพียงแค่ทำให้จอภาพยนตร์ร้อนระอุ แต่ยังทำให้หัวใจของแฟนๆเต้นแรงในทุกครั้งที่ปรากฏตัว ไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหน พวกเธอก็สามารถสะกดทุกสายตาด้วยความมั่นใจและเสน่ห์อันร้อนแรง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 10 อันดับนักแสดงสุดเซ็กซี่แห่งปี 2024 บอกเลยว่าร้อนแรงจนใครก็หยุดไม่อยู่ พร้อมแล้วหรือยังที่จะได้เห็นว่าใครติดอันดับบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อันดับ 10 ของเราเริ่มต้นด้วยนักแสดงสาวมากเสน่ห์จากหนังสายดาร์กที่หลายคนจำได้ดี ใช่แล้ว เธอคือ Mia Goth
Been on a similar trajectory, and yeah, I think ultimately it's just helped inform the work.
Mia Goth สาวสวยที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ลึกลับจากภาพยนตร์แนวสยองขวัญ X Pearl และ Maxine ใครที่ได้เห็นเธอบนจอต้องหลงใหลในความเซ็กซี่แบบน่าค้นหาของเธอในทันที ขนาดเป็นหนังสยองขวัญนะเนี่ย เธอยังเซ็กซี่ได้ขนาดนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆแม่คุณ อันดับ 9 ต้องยกให้สาวร้อนแรงจากซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนติดงอมแงม เธอคือเออร์ซูล่า คอเบโล
My parents-in-law and my boyfriend, and we were celebrating the New Year's Eve.
Yeah.
And it was crazy.
เออร์ซูล่า คอเบโล นักแสดงสาวสวยชาวสเปนจากซีรีส์ยอดฮิต Money Heist ที่บทบาทของเธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความมั่นใจ แถมความเซ็กซี่ของเธอก็ไร้ที่ติ ไม่มีใครปฏิเสธได้ มาถึงอันดับ 8 กับสาวงามที่กำลังพุ่งทะยานในวงการภาพยนตร์ เธอคือ Camila Morrone
Movie, and so I kind of just went in, thinking whatever, I'm not even going to really get too in my head about this. And I went in.
Camila Morrone นักแสดงสาวสวย จากภาพยนตร์ที่ทำให้เธอโดดเด่นไปทั่วโลกอย่าง Daisy Jones and the Six ไม่ว่าจะเป็นลุคสวยคลาสสิกหรือความเซ็กซี่แบบเรียบหรู Camila Morrone ก็ทำให้ทุกคนตะลึงไปตามๆกัน อันดับ 7 นี้ไม่ธรรมดา เธอคือ Hannah Dodd
I am really excited, and I feel like the fans of the show deserve this season, and Luke and Nicola have done such an incredible job. So.
สาวสวยที่กำลังมาแรงจากซีรีส์ยอดนิยม บริดเจอร์ตัน และเธอกำลังเติบโตเป็นนักแสดงที่แฟนๆ ไม่อาจละสายตาได้ เธอเซ็กซี่แบบคลาสสิกที่มาพร้อมเสน่ห์เกินต้าน และต่อด้วยอันดับ 6 ที่เซ็กซี่แบบสาวอินดี้ เธอคือ Daisy Edgar-Jones
My first press tour in person, and even doing the little like walk out here, it's quite <laughs> scary. You're like.
Daisy Edgar-Jones กับความโดดเด่นจากบทบาทใน Normal People สาวคนนี้มีเสน่ห์แบบธรรมชาติที่ติดตาตรึงใจแฟนๆ ทุกครั้งที่เห็น และเธอก็ซ่อนความเซ็กซี่ได้อย่างลงตัว เธอช่างร้อนแรงจริงๆ สวยด้วย โอ้โห เข้าสู่ครึ่งทางกับสาวที่กำลังเป็นที่จับตามองในทุกบทบาท เธอคือ Simone Ashley
So important that we're seeing this and that we're doing this, and I hope we continue to share this space and to opening more opportunities.
Simone Ashley นักแสดงสาวสวยที่หลายคนรู้จักจากบริดเจอร์ตัน เธอเป็นสาวแกร่งและทรงเสน่ห์สุดๆ เธอคนนี้มีพลังล้นเหลือทั้งความสวยแบบคมเข้มและเสน่ห์ร้อนแรงที่ยากจะต้าน มาถึงอันดับ 4 กับสาวที่เต็มไปด้วยความแซ่บ เธอคือไอซ่ากอนซาเลส
And I was terrified because English is my second language, and I was like, never done this before. So I like did it, and I did another audition, and clearly didn't get it.
ไอซ่ากอนซาเลส นักแสดงสาวสวยจาก Baby Driver และ Godzilla vs. Kong เธอเป็นนักแสดงที่เซ็กซี่จนทุกคนต้องจับตามองในทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เธอเป็นสาวฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ตัวจริงเสียงจริงที่พร้อมสะกดทุกสายตา ถึงเวลาของท็อป 3 แล้ว เปิดตัวนักแสดงสาวสวยที่เป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก เธอคือ Zendaya
It was so much fun. Like I said, this is something I've been wanting to do for like a really, really long time. You know, I wanted to get into movies, and this is finally it. And it's crazy that it's
Zendaya สาวสวยที่ยืนหนึ่งในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นบทบาทในยูโฟเรียหรือสไปเดอร์แมน ทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวก็ทำให้เรารู้ว่าความเซ็กซี่ของเธอไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่ยังมาจากความมั่นใจและความสามารถที่ล้นเหลือ และในตอนนี้เรามาถึงอันดับ 2 เธอคือไอคอนแห่งความเซ็กซี่ตลอดกาล Margot Robbie
A lot of people from other countries. You come to America and you realize that all the things you've seen in a movie are actually true.
Margot Robbie นักแสดงสาวสวยคมและเซ็กซี่ที่พาเธอไปอยู่บนพรมแดงทุกแห่งในโลก เธอคือนักแสดงที่ทุกคนหลงใหลตั้งแต่มีบทบาทสุดเล่าล้อใน The Wolf of Wall Street มาจนถึงบาร์บี้ ความเป็นที่สุดของเธอไม่เคยจางหายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน เธอก็ยังเซ็กซี่และสวยมากๆ โอ้โห สุดยอดจริงๆ และที่สุดของที่สุด อันดับหนึ่งนักแสดงสุดเซ็กซี่แห่งปี 2024 คือ Sydney Sweeney
I did, especially, so I was filming in Australia while this has been in theaters, and Joe, who plays Bo, he and I would sneak into theaters and surprise people.
Sydney Sweeney นักแสดงสาวสวยจากซีรีส์ฮิต ยูโฟเรีย ที่พาเธอขึ้นแท่นเป็นไอคอนความเซ็กซี่รุ่นใหม่ของฮอลลีวูด Sydney Sweeney คือนักแสดงสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่ไม่เพียงแค่ดึงดูดสายตา แต่เธอยังมีความสามารถเต็มเปี่ยม ทุกครั้งที่เธอแสดงบอกเลยว่าเธอคือราชินีความเซ็กซี่แห่งปีนี้จริงๆ เธอช่างเบอร์เฮิมจริงๆ นี่คือ 10 อันดับนักแสดงสุดเซ็กซี่ของปี 2024 ที่พาเราทะยานไปกับความร้อนแรงในทุกบทบาท แต่ละคนบอกได้เลยว่าไม่เพียงแค่เซ็กซี่อย่างเดียว แต่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถและพลังที่ดึงดูดสายตาจากคนทั้งโลก ไม่ว่าพวกเธอจะปรากฏตัวที่ไหน ก็สามารถสร้างความประทับใจได้เสมอ อย่าลืมติดตามพวกเธอในผลงานต่อไป แล้วคุณจะได้เห็นว่าความเซ็กซี่นั้นมีมากกว่าที่เห็น สุดท้ายนี้ZAX Studio ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรายการของเรา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกความร้อนแรงครั้งต่อไป ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
Say ha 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 ha.